ค่ะ เราก็จะพามาชมบรรยากาศของตลาดศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ อืม นี่หอยสังนะคะ มีพืชผักนะคะ ที่ชาวบ้านเอามาขายกันเนาะในราคาถูกๆเนาะ ผักค่อนข้างแบบมีหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วก็นี่มะพร้าวน้ำหอมน้ำมะพร้าวอร่อยเลยค่ะ มันอ่อนจริงๆนะคะ อืม ใครแวะมาต้องมาชิมนะคะ ส่วนมากจะเป็นเหมือน อ่า ที่ชาวบ้านแถวนี้เขาปลูกเขาทำกันอยู่แล้วนะคะ ของมันจะเป็นเหมือนพวกโอท็อปค่ะ แต่น้ำพวกน้ำตาลปึกหรือพวกขนมอะไรพวกนี้นะคะ อร่อยเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวก อาหารทะเลปิ้งเนาะจะมีปลาหมึก มีกุ้งย่าง ซึ่งราคาไม่แพงนะคะ เพราะว่าแถวนี้อยู่ใกล้ทะเลเนาะ หลากหลายค่ะ มีทุกอย่างนะคะ ลองมาหามาชิมกันได้เนาะ วันนี้เรามาวันที่คนค่อนข้างน้อยเนาะ ก็จะดูโล่งๆหน่อย แต่ปกติ เอ่อ เคยมา สักเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะ คนเยอะกว่านี้นะคะ ดูแล้วร้านค้าที่ยังไม่ได้เปิดก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าของก็ขายเยอะกว่า ถ้ามาเดินนี่ไม่ผิดหวังนะคะ มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ นี่ก็เป็นเสื้อผ้า เราก็ได้สอยเสื้อผ้ากลับบ้านมาด้วยค่ะ
โอ้โอเจอพี่สุดหล่อ
อันนี้ก็เป็นพี่สุดหล่อที่อยู่ประจำตลาด
อืมอันนี้ก็เป็น
ทางออกแต่นี้ตอนช่วงโควิดเขาไม่ให้ออกนะคะ ทางนี้ออกได้เข้าออกได้ทางเดียวเนาะ
เคฟสดทุกคน
เอาจริงๆเราเดินไปเดินมาเราก็เลือกซื้อกันไม่ถูกเลยค่ะ มัน อ่า ไม่รู้จะเลือกซื้อร้านไหนดีมันเยอะแยะไปหมดเลย เราก็เลยเลือกที่เราชอบกินไว้ก่อน อืม มีร้านปลาทูนะคะ ตัวใหญ่มาก ปลาทูทอด ดูสิ น่ากินอ่ะ เราเล็งมะม่วงน้ำปลาหวานกะปิหวานไว้นะคะ เดี๋ยวเราต้องออกไปจัดหน่อยตอนกลับเนาะ มันอยู่หน้าตลาด อร่อยค่ะ แนะนำ ไป ได้เวลาแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ ทืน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 
เรียบร้อย
เรียบร้อยเสียตังค์สบายใจ
หน้าจำสีเลย หน้าดำสีน่าจะเพราะอยู่หน้าเตาเมื่อวาน
ไม่ใช่ <laughs> เตาไข่ต้มมาราธอน ไข่ต้มร้อยล้าน <laughs> ค่ะ เราก็กลับมาพบกับเที่ยวบางวันได้ใหม่นะคะ วันนี้ลาการไปลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ